ตอนนี้เราอยู่บ้านถ้ำเพิงจังหวัดชุมพรนะฮะเขามีแกงส้มทุเรียน
ไหนตัก
อุ้ยไม่อยากเชื่อเลยมีเอาทุเรียนไปทำแกงส้มนะครับ
ตัก
เนี่ยทุเรียนค่ะเนื้อทุเรียน
โอ้ย อย่างนี้เลยนะครับ นี่ใส่เนื้อทุเรียนเลยเหรอเนื้อทุเรียนคือสุกแล้วหรือว่า
ทุเรียนดิบค่ะ
ทำดิบเลยดิบๆนะครับ
ใช่ใช่นี่
อ๋อ
อันนี้ทุเรียนเชื่อมไหมร้อยไหม
นี่ครับ อย่างนี้ทำขาย
เอาช้อนตักให้แกหน่อยจะตักแบบ
บ้านถ้ำเพิงนะป้าครับ
กี้ตัก
อย่างนี้ทำขายด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ขายแต่ส่วนมากเขาจะมากินที่บ้านแต่จะเป็นให้
อ๋อ
หน้าทุเรียนนะ
เฉพาะหน้าทุเรียนเนาะพิเศษถึงจะได้กินเนาะ
แกงส้ม
เอาเดี๋ยวเอาขอสักทีขอสักลูก เอาเลย
ได้ป่ะคะ
ได้ครับ ขอสักลูกหนึ่งแช่ไว้เลยครับ
เอาเนื้อทุเรียนเป็นชิ้นเลยนะครับ
ยิ้มเลยค่ะยิ้ม
หน้าทุเรียนนะครับ
ยิ้มหน่อยทุเรียนยิ้ม
ต้องมาเยี่ยมที่นี่เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อำเภออะไรครับ
สวนลุงนรินทร์อ๋อสวนลุงนรินทร์นะครับ
น
รินทร์บ้านถ้ำสิงห์ บ้านถ้ำสิงห์เหรอครับ แล้วตรงนั้นเขียนบ้านถ้ำเพิงมาครับ
ที่นี่เรียกอะไรคะ
เราก็เรียกถ้ำสิงห์เหมือนกัน อ๋อแต่เป็นชื่อหมู่บ้านใช่ไหม โอเค อุ้ยนี่เป็นแบบเป็นนี่เป็นถ้วยเลยเป็นถ้วยเลย โอ้